สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ใช่แล้วครับ ปีนี้มี ยี่สิบเก้า วันนะฮะสำหรับใครที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า นี่ก็ถือว่าปีนี้เป็นปีของคุณ คุณจะได้เฉลิมฉลองวันเกิดของคุณนะครับผม <coughs> ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้ไพ่ TAROT เป็นหลักนะครับแต่ว่าผมจะอ่านเสริมด้วยไพ่ Oracle นะฮะ โอเค นะครับ สำหรับใครที่ต้องการปรึกษาส่วนตัวนะครับ แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผม แล้วก็สอบถามเข้ามากันพอสมควรนะฮะสำหรับสร้อย Amethyst นะครับผม ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ Limited Edition นะครับผม ของ Amethyst เนี่ยหมดแล้วนะฮะ ล็อตหน้าเนี่ยจะเป็นของ Rose Quartz นะครับผม มีคนถามว่า Rose Quartz เป็นยังไง เป็นนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค อ่า นั่นแหละ Rose Quartz นะครับผม โอเค อ่ะ แต่ว่าน่าจะผมน่าจะรับ pre-order นะครับ ก็ทัก ไลน์ หมอปองเข้ามานะครับ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเริ่มชิปได้ เดี๋ยวคงจะแจ้งไว้ในช่องอีกทีหนึ่งกำหนดการ แต่คิดว่าเป็น quarter สองของปีนี้นะฮะ อ่ะ โอเค ต่อไปเป็นราศีสิงห์นะครับ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์คุณได้ The Judgment นะครับอือหือโอเค เป็น Double Judgment เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองต้องตัดสินใจซ้อนการตัดสินใจ ใน ในสถานการณ์นี้ ผมรู้สึกว่าตัวคุณเอง เหมือนกับ มีโอกาสครั้งที่สองนะครับ ผมรู้สึกว่าพลังงาน Double Down หรือพลังงานเน้นย้ำในเรื่องโอกาสครั้งที่สองนะครับ ผมรู้สึกว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวคุณเองอาจจะต้องย้อนประมวลผล ทุกสิ่งทุกอย่างคิดกลับไปว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้อะไรบ้าง แล้วในช่วงที่ ผ่านมาเนี่ยคุณสูญเสียโอกาสอะไรได้ไปบ้าง คุณเองจะต้องเหมือนกับชั่งน้ำหนักระหว่างสิ่งที่คุณได้อยู่ในปัจจุบันกับสิ่งที่คุณเสียในปัจจุบัน และเป็นช่วงสำคัญในการตัดสินใจว่าฉันจะเอายังไงกับชีวิตของฉัน มันเหมือนกับ ก่อนหน้านี้นะฮะอดีตที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองทดลองทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าอาจจะไม่เป็นตัวของตัวคุณสักเท่าไหร่สำหรับชาวราศีสิงห์นะสมมุติอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยตัวคุณคิดว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ใช่ สำหรับเรื่องสมมติว่าเป็นเป็นสถานการณ์อื่นๆอย่างเช่นเรื่องงานคุณรู้สึกว่าเออคุณเองสามารถทำงานนี้ได้แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ หรือว่า มันเหมือนกับ เอ่อถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็เหมือนกับเฮ้ยมันไม่ตรงปก <laughs> เออคือสถานการณ์ที่คุณคิดภาพที่วาดฝันไว้หรือสิ่งที่คิดนะมันไม่ได้เป็นไปตามใน ในลักษณะที่ตัวคุณเอง เห็นมาหรือว่ารับรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นความเป็นจริงมันอาจจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณจุดนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสครั้งที่สองสำหรับตัวคุณที่คุณจะตัดสินใจครับชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวผมเริ่มต้นที่ไพ่ Oracle เนาะ โอเค ไพ่ Oracle ในสถานการณ์ในครึ่งหลังนะฮะภาพรวมไพ่ Oracle เริ่มกันที่ Perspective นะครับ None of this matters zoom out common ground นะฮะโอเค นั่นคือ message ของคุณนะฮะในภาพรวมนะแสดงว่าครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งแน่นอนนะฮะผ่านพ้นกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวาเลนไทน์นะฮะใครสมหวังใครผิดหวังเขาบอกว่าอะไรครับ perspective มันขึ้นอยู่กับมุมมองของตัวคุณเองนะฮะผมคิดว่าสำหรับคนโสดเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเองผิดหวัง คุณเองจะต้องมองว่านั่นคือโอกาสใหม่ที่ตัวคุณเองจะเจอความสัมพันธ์ที่ดีกว่านะฮะ สำหรับใครที่ คิดว่า ตัดตัดสินใจตกลงปรงใจเดินหน้าในความสัมพันธ์ perspective none of this matter คือผมรู้สึกว่า ให้คุณเองเดินทางสายกลางนะครับไม่ว่าตัวคุณเองจะผิดหวังหรือว่าตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จผมเริ่มสำหรับคนที่ผิดหวังก่อนแล้วกันสำหรับคนที่ผิดหวังเนี่ยผมรู้สึกว่า สิ่งที่ไม่เหมาะสมกับคุณเนี่ยได้ผ่านพ้นไปนะครับเริ่มต้นใหม่ สำหรับใครที่ตัดสินใจด่วนไปหรือว่ารีบร้อนไปนะช่วง เวลาเดือนกุมภาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองควรจะ เหมือนกับก้าวขาให้ช้าลงเพราะว่าพลังงานภายนอกที่กระทำต่อตัวคุณเองเนี่ยตอนนี้ มีทั้งดาวพลูโตนะครับมีทั้งดาวเสาร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองพลังงานนี้ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งตัวตนนะฮะและ ทั้งสภาพจิตใจพูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกหรือ physical ของตัวคุณนะฮะ มันรวมไปถึง ภาพลักษณ์ที่หมายถึงเรื่องของการแต่งตัวนะฮะหรือภาพลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคุณผมรู้สึกว่าช่วงเวลาหลังจากนี้เป็นช่วงที่ตัวคุณเองควรจะดูแลสุขภาพของตัวคุณให้มากขึ้นผมรู้สึกว่ามันเป็นความค่อนข้างที่จะยากลำบากสำหรับใครที่จะบังคับให้ใครเข้ามามาหาตัวคุณเองโดยที่เขารู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าเขารู้สึกว่ามัน เขาไม่ได้อยากจะทำอยู่ในลักษณะนั้นเช่นเดียวกันนะฮะตัวคุณเองก็เหมือนกันว่าสมมติว่าตัวคุณเองไม่อยากจะ อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าฉัน ไม่สามารถก้าวออกไปได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพลังงานของ The Oracle ตัวนี้มันบอกว่ามันขึ้นอยู่กับ perspective มันขึ้นอยู่กับมุมมองหมายความว่าอะไรหมายความว่าสมมุติว่าตัวคุณเอง พึ่งพาอาศัยอะไร ตัว คนคนหนึ่งหรือว่าสถานที่สถานที่หนึ่งหรือว่าสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งแล้วกันอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นเรื่องความสัมพันธ์ตัวคุณเองพึ่งพา ความสัมพันธ์ของคู่ของคุณ หรือคุณรู้สึกว่าฉันรู้สึกไปต่อไม่ได้ก้าวขาไม่ออกถ้าเกิดไม่ไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่กับเขาไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ผมรู้สึกว่าณจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ตัวคุณเองต้องมองกลับกันว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาตัวคุณเองอยู่กับเขาเขาก็ได้ประโยชน์อะไรบางอย่างเขาถึงอยู่กับคุณถ้าเกิดเขาไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งเลยจากตัวคุณเขาก็ไม่อยู่กับคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้น มันเป็นลักษณะที่ เป็นต่างตอบแทนผมรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวคุณที่ไปพึ่งพาแต่ว่าเขาเช่นเดียวกันก็ต้องพึ่งพาคุณเหมือนกัน อันที่สองในเรื่องของการงานผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องของ perspective อ่ะ มันเป็นงาน งานก็คืองาน ชีวิตของคุณอาจจะมีงานมากหน่อยน้อยหน่อยขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณอยู่ในวัยไหนสมมติว่าตัวคุณเองอยู่ในวัยทำงานคุณเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการทำงานเป็นเรื่องของการสร้างความก้าวหน้ากำลังเดินก้าว corporate ladder หรือว่าขั้นบันไดขององค์กรของตัวคุณ เดินหน้าเดินหน้าซึ่งในสถานการณ์นั้นเนี่ยสำหรับใครหลายๆคนกำลังทำอยู่สำหรับใครหลายๆคนเนี่ยได้ผ่านมันไปแล้ว show is over ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วบางส่วนพวกคุณอาจจะเกษียณบางส่วนพวกคุณทำกิจการส่วนส่วนตัวซึ่งไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับในลักษณะนั้น ผมมองว่าตอนนี้ตัวคุณเองต้องมามองดูว่าเออหลังจากที่ตัวคุณเองได้ได้เดินมา ตอนนี้มันเหมือนกับครึ่งทางแหละ คุณหันหันกลับไปข้างหลังคุณพอใจในสิ่งที่มันมันเขาเรียกอะไรแพนเอาออกมาหรือว่ามันทำให้ตัวคุณเปลี่ยนแปลงไปไหมถ้าเกิดคุณเองรู้สึกไม่พึงพอใจเนี่ยมันเป็นจุดที่ตัวคุณเองจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะว่า perspective เนี่ยหมายถึงอะไรครับมันหมายถึง มุมมองของคุณมันขึ้นกับว่า ตัวคุณเองมองสิ่งสิ่งนี้ในมุมมองไหนสมมติว่าคุณมองมันด้านเดียวคุณก็จะเห็นมันประโยชน์ได้ประโยชน์มันด้านเดียวถ้าเกิดคุณเองมองให้รอบด้านขึ้นมองสิ่งนี้สิ่งนู้นสิ่งนั้นมองให้รอบด้านขึ้นคุณเองจะได้ประโยชน์มากขึ้นนั่นนั่นคือ perspective นะฮะ อันที่สามในเรื่องของการเงิน perspective ผมรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วครับว่าตัวคุณเองเนี่ย จะต้องเริ่มต้นนะฮะผมคิดว่า perspective เนี่ยมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงตัวคุณเองต้องจัดการความสัมพันธ์จัดการความสัมพันธ์อะไรหมอจัดการความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับเงิน นะฮะ <laughs> ไม่ใช่คุณเป็น one night stand <laughs> ในเรื่องของเงินนะคำว่า one night stand ในเรื่องของเงินก็เหมือนกับว่าเงินเข้ากระเป๋าเงินเข้ากระเป๋าเงินเข้ากระเป๋าผ่านไปฟื้บออกทันที <laughs> นะฮะเออมันมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่ผมทำงานแล้วผมก็ไม่รู้จักการจัดการแล้วก็มีมาเท่าไหร่ก็ใช้ออกไปเพราะฉะนั้นมันก็ไม่เหลือเก็บแล้วมันก็ในในจังหวะหนึ่งเนี่ยของชีวิตเนี่ยมันมีอะไรที่จะคลิกสำหรับตัวเราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้แล้วเราจะปล่อยให้ชีวิตเราอ่ะเป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้วเราต้องเปลี่ยน perspective เราจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่อ่ะโอเคไหม อ่าเพราะฉะนั้นเป็น เป็นการที่คุณมองมุมมองที่แตกต่างออกไปในครึ่งหลังนะครับผมผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นมุมมองที่เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นในต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะแล้วณจุดจุดนี้ตัวคุณเองต้องมองมองสิ่งเดิมแต่มองในมุมกลับกันนะฮะไม่ว่าตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จหรือตัวคุณเองจะผิดพลาดพลาดหวังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ โอกาสนะมีสำหรับให้กับตัวคุณเองทุกๆครั้งนะฮะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูพลังงานไพ่ทาโร่นะ พลังงานจักรวาลนะครับผม perspective common ground สำหรับใครที่รู้สึกแย่มากๆรู้สึกแบบ ไม่รู้จะทำยังไงดีในช่วงครึ่งหลังเนี้ยผมรู้สึกว่าให้ตัวคุณเองอะซูมเอาออกมาเหมือนเหมือนกับเนี่ยมันเหมือนกับคุณเองเห็นอะไรคุณเองแทบจะไม่เห็นอะไรอะไรหมอตรงนี้นี่อันนี้คือโลก แต่ว่ามัน มันซูมเอาออกมาเยอะมากๆมันซูมเอาจนกระทั่ง เห็นไหมว่าปัญหาอะไรที่คุณคิดว่ามันใหญ่โตนักเนี่ยเมื่อเทียบกับจักรวาลเมื่อเทียบกับพลังงานจักรวาลเมื่อเทียบกับเรื่องเรื่องสิ่งอื่นๆในจักรวาลเนี่ยแทบจะไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มี significant ไม่มีนัยสำคัญใดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณเองรู้สึกว่าปัญหานี้มันใหญ่โตใหญ่หลวงนักเนี่ยให้ให้ จริงๆแล้วให้ให้ซูมเอาออกมาหรือให้คุณเองหันกลางคืนแล้วกันนะกลางคืนกลางวันก็กลางวันก็ได้อยู่แต่กลางคืนดีกว่ากลางคืนเนี่ยคุณเห็นดาวคุณเห็นความมืดมิดของจักรวาลคุณเองเห็นความเป็นอนันต์คุณเองเห็นความเป็นเขาเรียกอะไรไม่มีที่สิ้นสุดของจักรวาลนะครับเออแล้วคุณจะได้รู้ว่าอ๋อเออตัวตนของเราสถานการณ์ของเราความทุกข์ของเราเมื่อเทียบกับสิ่งอื่นๆในจักรวาลเนี่ยมันเล็กน้อย เท่านั้นเองนะครับอ่ะนี่ perspective นะฮะคราวนี้ พลังงานไพ่ TAROT ดูซิว่า TAROT ต้องการบอกอะไรคุณบ้างนะครับผม ในครึ่งหลังนะ สำหรับ reading นี้เนี่ยผมจะเน้นโอกาสของคุณเนาะในช่วงครึ่งหลังดูที่ว่าคุณเองจะจับโอกาสอะไร จะมีโอกาสอะไรบ้างในช่วงครึ่งหลัง เดือน กุมภานี้นะฮะ โอเค <coughs> โอกาสในช่วงครึ่งหลังนะครับ คุณได้ The Judgment <coughs> โอกาสในการตัดสินใจ ผมรู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งที่สองของคุณนะฮะ คุณได้ The Judgment The Judgment เป็นสถานการณ์เป็นพลังงานของจักรวาลที่บ่งชี้ว่า โอเค สิ่งเดิมหรือสิ่งใดๆที่ได้เขาเรียกอะไรได้เดินผ่านมาแล้ว ได้ผิดพลาดหรือได้ผ่านไปแล้วเนี่ย ก็ผ่านไปนะครับผม มีโอกาส เกิดขึ้นใหม่ในการตัดสินใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่คือ เทพนะครับ เทพเกเบรียลนะฮะ เป่าแตรสำหรับผู้ที่ ตายไปแล้วนะฮะ ผู้ที่ที่ผ่าน The Death ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันหมายถึงการตัดสินใจในอดีตของคุณ มันหมายถึงสถานการณ์ในอดีตของคุณ แล้วมันได้ผ่านไปแล้ว มันได้จบสิ้นไปแล้ว The Judgment หมายถึงการตัดสินใจครั้งที่สอง เป็นการตัดสินใจที่ตัวคุณเอง เขาเรียกว่าอะไร มีโอกาส restart ใหม่จากสถานการณ์ที่คุณเคย เขาเรียกว่าอะไรดี พึ่งพา สถานการณ์ที่คุณเองได้เคยผ่านมา สถานการณ์ที่คุณเองได้ตัดสินใจ โอกาสครั้งที่สองเนี้ย ผมรู้สึกว่า มันเป็นโอกาสที่ดีของคุณที่คุณเองจะตัดสินใจทำในสิ่งที่แตกต่างไปจากรอบแรกที่คุณตัดสินใจนะครับ The Judgment เพราะฉะนั้นโอกาสของคุณจะอยู่ในเรื่องของการตัดสินใจครั้งที่สองนะฮะ ในช่วงครึ่งหลังเนี่ย ในครึ่งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวคุณเองทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือว่าผิดพลาดก็แล้ว แต่ผมรู้สึกว่าในช่วงครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีโอกาสเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ๋อจริงด้วยนะฮะ คุณได้ Two of Wands Two of Wands ก็หมายถึงสิ่งที่ตัวคุณเอง เหมือนกับ พยายามไขว่คว้าเป็นโอกาสที่ตัวคุณเองพยายามไขว่คว้า แล้วผมรู้สึกว่าตัวคุณเองจะได้รับโอกาสนั้น เพราะว่า The Judgment หยิบยื่นโอกาสครั้งที่สองมาให้นะฮะผมรู้สึกว่าสำหรับเป็นพลังงานสำหรับถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่ อยากจะกลับไปตัดสินใจใหม่อีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะตัดสินใจว่าเอ้ย เดินแยกออกมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ work รู้สึกว่าอยากจะกลับไปรู้สึกว่าหรืออาจจะเจอสถานการณ์ที่มีใครก็แล้วแต่พยายามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ผมรู้สึกว่าเหมือนกับเขาพยายามขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งสถานการณ์นี้ก็จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะฮะ คราวนี้ คุณได้ คุณได้ Queen of Pentacles Queen of Pentacles เป็นพลังงานที่ดี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะขึ้นอยู่กับตัว ความคิดพินิจพิเคราะห์ของตัวคุณเองนะฮะ Queen หมายถึง วิเคราะห์ใส่ใจ แล้วก็พิธีรีตอง พิถีพิถัน มีขั้นตอนนะฮะ Pentacles หมายถึงพลังงานในระยะยาว มันกำลังจะบอกว่าโอกาสของคุณจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อการตัดสินใจครั้งที่สองของคุณเนี้ย คุณได้วิเคราะห์ คุณได้พินิจพิเคราะห์ คุณได้ มองผลลัพธ์ในระยะยาว ไม่ใช่แค่ความสุขในช่วงสั้นๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เหมือนกับคุณเองรู้สึกอดรนทนไม่ไหว แล้วก็เลยเลยรู้สึกอยากจะทำอย่างนั้นไป ถ้าคุณเองเคยได้ให้โอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งไปแล้ว แล้ว คนคนนั้นเนี่ย ได้ทำผิดมากกว่าซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะผมรู้สึกว่า second chance หรือโอกาสครั้งที่สองของเขาเนี่ยไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะว่า Queen of Pentacles เนี่ยได้ออกมาบอกคุณแล้ว มันเหมือนกับต้องพิจารณาดีๆ ต้องไตร่ตรองดีๆ ถึงจะให้โอกาสเขาไม่ใช่เหมือนกับคุณเองรู้สึกหวั่นไหวหรือผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้ตัวคุณเองจะรู้สึกหวั่นไหวหรือตัวคุณเองจะรู้สึกว่าเหมือนถูกบีบบังคับจากสถานการณ์รอบๆข้างนะฮะแล้วคุณเองก็จะเดินกลับเข้าไปอยู่ในเส้นทางที่ตัวคุณเอง เพิ่งจะเดินออกมาเพิ่งจะแยกออกมาเพิ่งจะจบออกไปในสถานการณ์นี้เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า เอ่ออย่าทำคือถ้าเป็นข้อความที่เขาเรียกว่า comprehensive ให้กับคุณนะฮะ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้ผมรู้สึกว่าคุณเองได้โอกาสครั้งที่สองอย่าทำผิดซ้ำกับครั้งแรกที่คุณทำนะครับผมโอเคและนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากนะครับผมในช่วงครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะฮะถ้าใครต้องการปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะฮะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ Amethyst โทษทีกำไล Rose Quartz นะฮะมีมีคนเข้าใจว่า ไอ้กำไลเนี่ยเรียกว่า Amethyst Amethyst เนี่ยคือหินสีนะครับผม อ่ากำไลลูกปัดสีเนี่ยหินสีเนี่ยฮะ ถ้าเป็น Amethyst ก็จะเป็นสีม่วงนะครับผมแต่ถ้าเป็นกำไลอย่าง Rose Quartz เนี่ยก็จะเป็นสีแบบเนี้ยสีชมพูแบบนี้ นะฮะแน่นอนครับผมมีปีเสีย นะฮะอืม โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะขอให้คุณมีความสุขนะครับแฮปปี้กันทั่วหน้าในเดือนกุมภาพันธ์และเดือนต่อๆไปนี้นะฮะ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวารักษ์